หาขั้นเนาะขั้นละ 8,000เนาะ
ดี
เออ
หากับหมู
ภาษายังมือละแสนเนาะป่าเราเครื่องมือ 100,000
โอ้ยรถจะคว้างกันหรือว่าได้ยังอยู่เลย
เพราะว่ามือนึงคนละ8,000น่ะมันบ่ได้หัก
รถไหนรถดำขั้นนั้นไหมไอ้สมอไหมเอาไปไหมสมอน
เออ อ๋ออันขั้นนั้นนะขั้นมาจากอยุธยาบ่ขั้นนั้น
เออ
มันหมานตัว
โอ้
ได้เซยเหรอ
เจ้ากินว่าจะพาไปขายดินข้างนอกก็บ่ได้อีกวันนี้เลี้ยงกันกลับมาคืนอีก
บัว เอาดินทรายไปให้เขาไหมนะตาบ่ทันได้เข้าฮอดบ้านอยู่เลยว่าเขาไล่กลับขึ้นไว้แลนพาบ้านเลยแต่ว่า
อืม
เออ
เจ้าทินมาผ่านเลยเจ้าทิน
ออกหน้าบ่ยัง
โอ้ยมันก็จังให้อีหลีเด้
กล้องบ่ได้กล้องบ่ได้เลย
กำลังมาเท
ว่า
มื้อนี้เฮ็ดงานเครื่องมือได้100,000ครับป่าเรา100,000ผัดปลาไหลสู่กิน
ดิน
<laughs> มีคนบอกว่า
ภาษายังแลนดิน
มักดูถูกคนอื่นซั่นโอ้ยมื้อละ300,000ก็เฮ็ดมาเนาะป่าเรา
มันเป็นช่วงเนาะมันเป็นโอกาสเฮาได้เฮาก็
เออ เอ
บ่แต่ว่ากู
อไอ้แก้วชิมาว่าดูถูกคนอื่นว่าซั่น
ก็มานอนอยู่เดือนนึงกูได้ทำจังได๋เงินกูย้านกูบ่ได้เงิน
แม่นบ่ อืม
นอนรออยู่หั่นให้กูบ่นอเงิน
เป็นเงินเปอร์เซ็นต์กูนี่จักมันสิได้บ่ได้
380,000มันว่า
ถ้าเฮ็ดอีหลีนี่มื้อหนึงละ380,000
มื้อนึง
มื้อหนึง380,000
ปากบอเนาะก็ให้ซักใกล้ๆไป
กูก็ไปขอสาเขานี่แหล้วขุดนี่แหล้วถมนี่
เออ
จ้าง ซื้อมันเขา2,000
ซื้อปลามันเขา2,000
กับดินสี่เที่ยว
แถมดินอีกที่เดียว
เอาไปถมบวก
อ๋อสีเขียวเนาะเท่สีเขียว
ถมบวกก็ว่าเต็มแล้วขอสี่เที่ยวเนาะ
อืม
จัดให้ตัว
จัดให้เลยครับ
ไอ้แก้ว
เออ
ของพี่น้องทั้งนั้น
แล้วต้องให้เรามานอนเป็นหมู่อีก
เออ
ยานสร้างเหยียบพวก
ยานสร้างเหยียบ นี่ฝีมือป๋าวี่นี่
ไปนอนไม่ได้กินจ้า
โอ้ปูดำกินเข้าไปบ่ปูดำ กินเข้าไปบ่เจ้า
กองมากองมากองมา
กลับมาพัดปลาไหลอย่างเดียว
โอ
อาหาร้
ผลลำมันมาอีก 18,000 ต้น
<laughs>
มารถเป่าบ่ได้เสียค่าน้ำมัน
เออ
เสียค่าน้ำมัน
โอ้ยกูให้ไปเอามันเลยว่าจีข้าไปเอาให้กู
เนี่ยตัว1,400จะเอาบ่โอ้ยบ่ยากดอกกูเอาน้ำเขาบอกส่งอะไรเพิ่นว่าสั่ง
ดู
บัดนี้พี่นางโทรหาข่อยอีกเด้เพิ่นสิมาเบิ่งลำมันเนาะ
โอ้คนเฮาเนาะคนเฮาคนเฮา มาว่า มักดูถูกคนอื่นสั่นผมบอกว่าเฮ็ดงานเครื่องมือนี่เอาเฮ็ดงานเครื่องมือเก่าอยู่ว่าเงิน100,000บ่อยากอายเอาเงินบ่ว่าจริงๆเนาะ
แต่มันเนาะมันก็แล้วแต่หม่องพุกเนาะ
เออโอ้ไอ้แก้วสิมาว่าสารแหน่ว่าซั่น
หม่องพุกเฮ็ด แล้วก็รับมาเรียบร้อยจะได้นี่เงินมื้อนี้รับเรียบร้อยแล้ว
ใช้เงินมีเหลือบ่เหลือบ่เหลือบ่เหลือ
มีเอาไว้สองกระเป๋าแล้วก็อยู่นี่นะ
<laughs> จ่ายเงินสดครับรถดำมื้อนี้
เออ
เออ เอ้ยก็เว้าเล่นเว้าหัวกันไปซั่นล่ะพี่น้อง บ่มักข่อยก็เอาข้อมางัดหีหมาตายหั่นแล้วเนาะเออ
พอได้ยอดวิวนำเขาแหน่ว่าซั่น
เออโอ้ ไม่ชอบก็ไม่ได้ว่ากันครับ
ก็โตดมบ่ฮู้เฮา
เอาเหมือนเลยว่า
เอาบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง มีคนมักก็มีคนบ่มักคือกัน
เที่ยวนี้นะ
เราจะทำให้ถูกใจคน ทั้งโลกมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ เราแคร์เฉพาะคนที่แคร์เราเท่านั้นครับ ผู้ใดบ่สนใจ ผู้ใดบ่มักก็แล้วแต่ครับ
แล้วสิกล้าทีมงานนี่จะค่อนแรงหมดเนาะ
เออผู้น่ะผู้น่ะผู้น่ะเห็นบ่เงินบ่โอ้ย ว่าเว้าพูด เห็นบ่นี่
เฮ้ยเราต้องเกลียดแล้ว เออโบกโบก
ป๋าเราแกเศร้าเอาดินงานดินเลยแกไปกินงานหมูมื้อนี้
พี่หน้าเรียนรถไปใส่กระโบกน้ำอย่างไหมพี่ เออ
มึงไปที่ไหน พี่น้องอาดัม
เออแบบเมื่อนั้นเราว่าไปด่าแกอยู่กลางทาง
ป๋าเราแกไปเฮ็ดงานดินเลยมื้อนี้แกไปกินงานหมูครับ100,000
งานหนาบนนี่
แบ่งกันเด้อ
อืม
มันเป็นมือเนี่ยกระจายเป็นมือเด้อแบ่งกันเด้อกูเขาหากันเนี่ยมือนี่
บางทีครับเราเฮา บางทีก็ถ่ายคลิปครับอยู่ก็แบบ จั่งซี้มันก็สบายสบายไหมครับ
บางทีก็ว่าม่วงหัวมวนกัน
เออเว้านัวหัวม่วนไปซั้นล่ะ แต่บางคนก็ โลกสวยครับเออโอ๊ยว่าไปดูถูกเงิน100,000คันแม่นผมผมบ่กล้าเอาดอกผมอยากอายคนผมก็เว้าไปซั้นล่ะพี่น้อง
เก่าเลยลูกพี่
เนี่ย
บ่คือเก่าไหนดินเปียกดินเหนียว
ก็อยู่อย่างงี้ครับเนี่ยก็อยู่กันเอง
โอ้ยกูย่างดีเนาะ
แบบนี้ครับ
นั่นกูเดียวเงินกับประกันกูตรวจสองมือ
บ่มักก็บ่เป็นหยังครับผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังเลื่อนผ่านแค่นั้นจบครับง่ายๆบ่ต้องคิดหยังมาก
เออไปเล่นกับมึงน้ำเอา เนี่ยน้ำมามึง
จะแคร์คน
เออ 2,000 ก็ได้อ่ะ
ทั้งโลกมันก็เป็นไปไม่ได้ครับมีคนมักก็ต้องมีคนเกลียดบ่เป็นหยังบ่มีปัญหาครับ
แล้วเจ้าเอาเงินไปแล้วจังไดข่อยก็เลยว่า
อีคนนั่งงงแงไหม
ใครที่ <coughs> ติดตามแล้วก็ดูคลิปผมก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณหลายๆแม่นบ่เสี่ยเบียร์ ขอบคุณหลายๆเออธรรมศาสตร์
การเหตุการณ์เนี่ยเป็นธรรมชาติ
<laughs>
เฮ้ยดิแกหลานกูอีก
เออแจกร้านอีก โอ้โหเห็นบ่นี่เฮ็ดงานมื้อนี้รับเงินสดเลยนะโอ้
เอาดำ
เอา
ให้อีกคนละ500แล้วหวัง
เอาให้
ไว้เอาเก่าเด้อบ่เอาไปใจถุงขึ้นเด้
เออ
โอ้ยยางเร็วเลยว่ะ
รถดำ2 คันจ้างวันจ้าง 2,000 ไปแล้วแบ่งครึ่งอีกให้อีก 2,500 อีก
500นะคะค่างานมาพึ่ง
โอกาสอยู่เป็นหมู เออแน่นอนแน่นอนแน่นอน วันนี้ป๋าเราได้งานหมูครับ ล่มปลาไหลล่มปลาไหลโลนึง
บังแต่มึงต้องตกลงกับกูนะ
ธรรมดาเอ้ย มันจะหายหักกันก็หวังเก่าเลยมึง
<laughs> วันนี้ได้งานหมูก็ล้มปลาไหลไปประมาณ10 ตัว
แต่บ่เป็นหยังเด้อหาคนละ500นี่จ้างไปปลูกมันนี่นี่บ่เป็นจ้าง เด้อ
<laughs> เรียบร้อยเลย
จ้างไปปลูกมัน
เออ มื้ออื่นผมบ่ว่างเด้อสันปะมื้ออื่นผมบ่ว่าง
เมื่อมึงจะบอกให้มึงแม่นอย่างนี้เด้อ
<laughs>
50 เมตรกว่า
อ๋อซิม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  เชฟสั่งมาไกลเลยโน่นดินแดงเลยโน่นดินแดงซิตี้
โอ้ยเก็บไปเก็บ
เดี๋ยวป้าอีกว่าวะ
ใส่เอา ฮะ
เดี๋ยวป้าเนาะยังไง
ใส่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 
เอาได้ มันเน่าเนาะ
นี่แหละนี่แหละจะมากินนี่แหละจะมากินปม
เนี่ย เอา
พอพอพอ
เอาเนาะ
เผ็ดบ่ปู
สุดยอดครับ
<laughs> นี่แหละนี่แหละของแท้มันต้องนี่สิ บ่แซ่บไปหาหมอนั่นแหละเนาะ
ไปหาหมอแล้ว เอาอันนี้
บ่แซ่บไปหาหมอครับพี่น้อง
ซิมมึงซิมมึง
ที่มึงบ่
ซิมซิมซิม
โอ้
สุกแท้แน่นอนเอาไป
สุกแท้
บ่ได้โค้งตาเนาะมันจะไป
บ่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  บ่บ่บ่
เกี่ยวกับมักหน้าพ่อเกี่ยวกับมักโคกเกี่ยว
โอ้ยอย่าว่า อื้อหือ
มันบ่มีมันเป็นตุ่มไม่ใช่ไหม
น้อง
น้ำเสือก็มีเลย
แม่งเผ็ดอ่ะ มันยังบ่ข้าวครับบ่เฮ็ดจังซี่มันต้องจังซี่ล่ะ
จะใส่แนวไปเลยบ่ได้ใส่บ้านกูโดนเนาะกูคิดฮอดเนาะ
โอ้ย คนชอบก็มีคนบ่ชอบก็มีครับพี่น้องอ่ะบ่เป็นหยังครับบ่ชอบผมก็บ่เป็นหยัง
2,000 นี่นะมึง
ก็เว้านัวหัวม่วนกันถ้าโลกสวยก็บ่เป็นหยังครับบ่ว่ากันครับพี่น้องแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่
จะเอาเครื่องรถเกี่ยวมาใส่ละ
<laughs> นี่แหละครับก็อยู่กันแบบนี้ครับนี่
หน่อยเล่นเขาบ้านบาน
บ่มาก็ถามหาครับมาดูเขาก็เบื่อ
คุณน้องวิวอยู่เนาะ
แม่งโค้งมาเป็นงูว่าลบ
ปวดคอดิ แค่นี้นะ
กลับมาจากกินงานหมูปลาเรา
อ่ะเรากี่แกตัวนะอู้
อ้าวกี่กับต้นนี่ล่ะ
อ่ะ
บ่ตายแล้วหมูนี่ล่ะ
ก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเลยกันครับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
รถมันหลอกขาย
ใช่ดิ